เฮ็ดห่อข้าวสากครับผมบุญข้าวสากครับ เอาเฮ็ดดีๆ จะได้จำได้ <laughs> กองข้าวสากก็จะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง <laughs> แม่ยายอ้อยสิห่อแล้วครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาตะมาเตรียมข้าวสากครับพี่น้อง ตามฮีต12คอง14ตามประเพณีลาวอีสานบ้านเฮาครับ ก็ตอนนี้ครับแม่ยายอ้อยเพิ่นก็ <laughs> ตาเตรียม ข้าวสากอยู่ครับ ลงห่อครับผมกะเพิ่นสิยาย ก็เอาใบตองมาครับผม ยายตองหรือ15กองครับพี่น้อง กะ ข้าวของที่เฮาที่สิเอา มาเตรียมข้าวสากมื้อนี้ก็สินี่ครับพี่น้อง ก็สิเป็น พวกผลหมากรากไม้ครับผม อันอยู่อันกินเป็น ข้าวต้มข้าวนม ก็เป็น พุ่นครับอันนั้นก็เป็น ปิ้งกบปิ้งปลาครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมี อันพวกคำหมากคำยาครับพี่น้อง กอกยาหมากพลูครับ นี่กับปลาครับที่เตรียมไว้ นะครับ กระตอกกระต้มขนมส้มงัวก็มีครับผม
ส้มเป็นบ่ใส่ผงชูรส
ก็จะย้ายกันไปครับเฮ็ดไว้เป็นกองเป็นกองครับพี่น้อง
กล้วยนี่เอาเปลือกออกไหมยาย
ออกก็ได้บ่ออกก็ได้
กะ
แล้วล่ะ
ประเพณีบุญข้าวสากการยายข้าวสากเฮากะ บางพื้นที่เพิ่นก็ยายตั้งแต่มื้อคืนครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่มื้อคืน ทางบ้านผมก็จะเอาไปตอนเช้าครับทางกาฬสินธุ์ เอาไปพร้อมกันครับ ช่วง นี่แหละครับช่วงจังหันนี่แหละช่วงจังหันก็ถือกันไปตอนยังน้อย ก่อนไปโรงเรียนผมก็ไปจั่งซั้นนะครับพี่น้องแล้วก็ ไปทาลักกินกบกินปลาครับที่เพิ่นเอาไปยายข้าวสาก เอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้ไปวางไว้ อันเงาไม้เอาไปไว้โพนครับ
แล้วก็มาไปเปิดเป็นเรื่องค่ะ
<laughs> มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ <laughs> เอาไปกินเป็นเด็กน้อยเอากระตอกกระต้ม แต่ว่าทางวาปีทางสารคามนี่ครับเพิ่นจะเอาไปหลังจาก ที่จังหันแล้วก็เอาไปก่อนเพลแม่นบ่ยาย
เออ
เพิ่นจะเอาไปก่อนเพลครับพี่น้อง เป็นจั่งซั้นครับ ทางหม้องทางยโสทางร้อยเอ็ดทางนั้นเพิ่นก็สิย้ายกันตั้งแต่มื้อคืนนี่ครับพี่น้อง
เอาใหญ่ขึ้นตรงนี้สิ
เข้าไป6 ทุ่มไหม
แล้วแต่พื้นที่ครับผมเป็นจั่งซั้น
ทางนั้น ทางใต้เพิ่นเอามือดับเด้
ทางใต้ บ้านไผมวย
เอาอัน แล้วคัดหมูไว้นี่แล้วไว้ใส่ล่ะ
นี่ไม่ใหญ่อ้อยกะ
เดี๋ยวคัดที่ใส่ บ่เห็น
<laughs> กำลังยายอยู่ครับพี่น้อง กำลังเอาใส่เป็นกองเป็นกองเอาใส่ว่า15กองอ้อย อ๋อเฮ็ดไปทีละหน่อยกันครับพี่น้อง <laughs> ผมก็สงสัย หมากผู้เนี่ยก็15อันแล้วครับนี่พี่น้อง ครับ กะ
เอา
ประเพณี12คอง14ประเพณีลาว อีสานบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ครับ
เขาเด้ เขาเอามาแต่แม่แต่ละ เอามาแต่ไม่อุดน่ะ
พอแล้วหลายปานนั้นแล้ว
ต้องปิ้งค่ะ
อันนั้นอันนั้นก็พอแล้ว
ใจนะต้องปิ้ง ใส่ก็เป็นจริงๆ เป็นได้ พอสิได้เฮ็ดใส่ไรแนว
ตักใส่ทีละหน่อยครับนั่น
สมัยแต่กี้อั่น เพิ่นบ่เฮ็ดใส่ครกกันนะ แล้ว มาเข้าฝัน อันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่มีว่าจั่งซี้คันผู้ใด
ผู้ใดมาสอน
อัน <coughs> ก็ไปเรียนผีตัวพี่พ่อพี่แม่นเบิ่งเพิ่นบ้านกันเนาะ แต่ว่าแต่หึงล่ะ เพิ่นเลยบัดนี้เพิ่นเลยพากันเอาหลายๆแนวใส่หน่อยๆก็ได้ พวกมีมากัน
มามันตัวเล็กอะทั้งสีขาวปิงมาขาย
เอาใส่อันละหน่อยอันละหน่อย
นี่อีก
เอาใส่ครบหมดเลยติ นั่นแหละครับพี่น้อง มีอ้อยกำลังจะยาย ให้เขาหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องอันครบอันกินข้าวตอกข้าวต้มขนมนมเนยครับ กะประเพณีบุญข้าวสากกะ เฮาจะถือเอาขึ้น15ค่ำเดือน10ครับพี่น้องเป็นมื้อกินก่อนแล้ว
ชิมดู
<laughs> ไม่ใช่อ้อยกินก่อนนะครับพี่น้อง ก็จะถือเอา15ค่ำเดือน10ครับพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อเพ็ญเดือน10เพิ่นว่าเป็นมื้อที่เฮาจะย้ายข้าวสากครับ ตาม ประเพณีฮีต12คอง14ตาม แต่ปู่ครับ ก็จะเป็นบุญข้าวสากก็จะเป็นการ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับพี่น้องก็รวมถึงกับ วิญญาณต่างๆครับสัมภเวสี อุทิศให้หมดครับพี่น้อง ก็อีสานบ้านเฮาก็จะมีประเพณีบุญข้าวสากครับภาคใต้เพิ่นก็จะมีประเพณี อิหยังก็ครับชิงเปรตครับ ภาคเหนือเพิ่นก็จะมีประเพณีสลากพัดไปจั่งซั้นครับภาคกลางเพิ่นก็จะเป็น สารทไทยครับผม
รีบใส่ให้นะทำ
กบเอาใส่แล้วติ
บ่มี นี่ไปให้ยาย
นี่ครับในกล่องข้าวสากก็จะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันมีปลาอยู่นี่ เอ้า ใส่ดีๆ
เอาขวดออกไป
เอาเฮ็ดดีๆ จะได้จำได้ <laughs> ต่อไปก็จะได้เฮ็ดตัวเธอ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวผมที่ใส่ข้าวครับพี่น้อง เอาข้าวใส่ นี่อันนี้ก็ครบแล้วครับพี่น้อง เขาก็จะเอา ข้าวใส่เอาข้าวต้มใส่เอาขนมเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ครับที่เป็นอันครบอันกิน เอาแจ่วใส่ครับ <laughs> แจ่วปลาแดกบ้านเฮาขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่มีปลาแดกเฮ็ด
<laughs> ก็เฮ็ดอุทิศส่วนกุศล เฮ็ดให้ พวกบุญพวกทานจั่งซี้ก็ ขาดบ่ได้ครับผมพี่น้อง ก็เฮ็ดอยู่15ห่อครับ อันเป็นหยังจั่งเป็น15ห่อนี่ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ ถามยายเหรียญเมื่อกี้ <laughs> ยายเหรียญเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซั้นครับเป็น15ห่อแต่ถ้าให้ผมสันนิษฐานอาจจะเป็นเพราะว่า อัน น่าจะเกี่ยวกับ คืนวันเพ็ญครับพี่น้อง ก็จะเป็นคืนวันเพ็ญ15ค่ำครับผม ก็ในเดือนหนึ่งก็จะเป็นข้างขึ้นกับ15ข้างแรมกับ15แม่นบ่พี่น้อง ตอนนี้แม่ยายอ้อยกำลัง <laughs> ห้องแม่ยายอ้อยแล้วครับ <laughs> เฮ็ดอันนี้ต้องเป็นแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กำลังดีสิห่อครับพี่น้องเฮาก็เอาห่อเข้ากันนั่นดีครับ เอาไม้กัด มากัดหน้ากัดหลังครับพี่น้องแล้วก็เอามา กัดกันใส่มาหยิบกันใส่ครับอัน คำหมากคำพูของเฮาครับ
ก็ตามมานะ
หมากผู้ยาเอามาติดกันจังซี่ครับ กัดเป็นบ่กัดเป็นบ่ นี่แหละครับ กัดหน้า กัดทั้งหลังสั่นแล้วบัดนี้เฮาก็ อันห่อน้อยๆนั่นก็จะเป็น คำหมากคำพลูกอกยาครับพี่น้อง แล้วก็เอามากัดใส่กันครับ บัดยามเราออกไปวาง เราก็อาจจะไปวาง เป็นห่อเป็นห่อจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับพาพี่พาน้อง มา ห่อข้าวสากครับผม ตามประเพณี ของ ลาวอีสานบ้านเฮาครับผม ตามประเพณีที่เฮาเฮ็ดมาฮอดฮีต12คอง14ตั้งแต่ปู่แต่ปู่ตั้งแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดครับ เป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับครับรวมถึงกับ วิญญาณต่างๆครับผม เป็นการ อุทิศส่วนกุศลหาพ่อหาแม่หาผีปู่ผีย่าครับผู้ที่ล่วงลับไปรวมถึงกับวิญญาณเร่ร่อนครับผม <laughs> ให้ไปหมดครับพี่น้อง จังซี่ล่ะครับฮอด เดือน10มาเพิ่นว่าเดือน10เพ็งครับหรือว่าขึ้น15ค่ำ เดือน10ครับพี่น้อง มีไงโอ้ยโอ้ยห่อให้มันสวยๆเด้อเธอ <laughs> ให้มันอยู่ได้ล่ะ <laughs> นี่ห่อเพิ่นว่าหยิบครับหยิบบ้านผมเพิ่นว่าหยิบซ้วยครับ <laughs> หยิบให้มันเป็นห่อจั่งซี้ครับ เอามาใส่กันครับห่อน้อยก็จะเป็น คำหมากคำยาครับก็จะมีกอกยามีหมากมีพลูครับพี่น้อง เดี๋ยวซอยไม่ใหญ่อ้อย <laughs> เฮ็ดก่อนครับพี่น้อง เอา
หาปลาบ่ เอาปลานี่อุ้ยตาย
ตอนผมยังน้อยนี่ ไปโรงเรียนครับบ้านผมเพิ่นสิเอาลงไปตอนจังหันนี่แหละครับตอนเช้าๆนี่แหละ แม่กับยายก็สิเตรียมตั้งแต่ตอนกลางคืนครับ ตอนเช้าก็พากันออกไป มานี้ เป็นนักเรียนเนาะพี่น้องโรงเรียนก็จะอยู่ติดวัดเด้โรงเรียนบ้านผม เขาก็จะไปหาเอาครับ <laughs> บาดเพิ่นเอานี่ครับเอาห่อนี่ครับเพิ่นจะไปแขวนไว้ตามต้นไม้เอาไปไว้ตามพ้นตามเงาไม้ก็สิแล่นไปครับ ไปเอา <laughs> แล่นไปเอามากินครับพี่น้องไปหาเลือกกบตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆครับอันผมเลือกเพิ่นจะเอาปลาใส่เป็นตัวเป็นตัวทันทีครับพี่น้อง <laughs> กบก็ใส่เป็นตัวเป็นตัวครับ กินบ่ถึงกัน <laughs> ไปโรงเรียนนี่บ่ได้สนใจที่จะไปเขา <laughs> ถุงเขาแถวเลยครับพี่น้อง <laughs> ข้าวต้มขนมก็หลายครับ ไหน หมากองุ่นนี่ เดี๋ยวนี้ มีหมากองุ่นใส่น้ำพี่น้อง <laughs> ตอนผมยังน้อยบ่มีแล้วครับหมากองุ่นนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ผีปู่ผีย่าได้กิน <laughs> ได้กินหมากองุ่นครับพี่น้อง <laughs> ทันสมัยขนาด ใส่แล้ว ใส่บ่นี่ปลาเนี่ย
ใช่ หยิบบักถั่วใส่
อย่างที่ว่านั่นแหละครับพี่น้องบางพื้นที่เพิ่นก็ สิเอา ไปยายตั้งแต่ตอนกลางคืนครับ ตั้งแต่6 ทุ่มเป็นต้นไปครับไปยายไว้ตามวัดตามธาตุตามหยังครับพี่น้องตามสี่ยงสี่แยกก็มีครับก็แล้วแต่ ส่วนมากก็จะเอาไปไว้วัดนะครับเขาไปวัดก็ไปยายไว้วัดครับพี่น้อง ทางบ้านผมก็จะเป็น ช่วง ตอนเช้าตอนจังหันครับ ที่ทางสารคามนี่ครับทางบ้านแม่อ้อยเพิ่น <laughs> ทางว่าปีก็เพิ่นก็เอาไป ตอน หลังจากจังหันแล้วครับเอาไปตอนก่อนเพลครับตอนเพิ่นลงเพล เอา วันนี้ห่อก็จะได้จังซี่ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมใหญ่ใส่
เดี๋ยวอันนี้ท่านใส่อยู่ สมนะดีใช่
อันนี้ก่อนครับ
บ่ได้ใส่ตอนปลาแดก
สองอันอันนี้มันหน่อยครับพี่น้อง ใหญ่อันนี้
ที่จริง เอาปลาแดกบองมาใส่ก็ดีแล้ว
อ๋อก็ใส่มาแต่เนาะ
บ่แล้วบ่ได้ใส่ปลาแดก
อันนี้สมงัวครับพี่น้อง <laughs> สมงัวครับ โอ้ย
ผีงัวเอาอันนี้มาซอยนะเอาเขียงมาดู
ดีๆนะโถย มาโลด
มันใหญ่
บ่เป็นหยัง
เอาจับไว้
นี่ได้มีดนั่นนะ ครบเลยนี่ล่ะ
อันนี้เนื้ออุ้ย บ่ต้องไปหยิบออก จับดีๆเนี่ยเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ยหายหลาย เฮ็ดบุญด้วยนี่ <laughs>
มันใส่ไป
หายดีขนาดนั้นพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นล่ะใส่รถ นั่นดีนั่นก็เหลืออยู่น่ะ
จะกินไหน
โอ้ยก็ใส่หัวเขาใส่ไปรถตัวเนาะ
ไป
ครบแล้วนี่ก็ใส่นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่แล้ว บักอือครับพี่น้อง <laughs> กะ ตอนนี้ก็ บักอือกับบีใส่ ทั้งบักอือทั้งก่อยนะครับพี่น้องแต่ก่อน
ปัน
ยายสิหนึ่งกอย
ก้อยกับมีเด้
หนึ่งกอยใส่กับบักอือน้ำครับ กดไปตรงกลาง นี่คุณนายอ้อยเพิ่นกันห่อจะเป็นห่อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้อันนี้คืออันใหญ่แท้ โอ้ ใครได้กินนะนี่ดี ที่ได้การขนาดนี้อันใหญ่นี่ <laughs> ครบบ่เธอไม่กัด นี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดข้าวสากครับ ตามประเพณีฮีต12คอง14ครับ ก็ฮอดมื้อเดือน10เพ็งมาหรือว่า15ค่ำเดือน10ครับก็จะเป็นบุญข้าวสากครับพี่น้อง ก็ลาวอีสานบ้านเฮา ก็ไทยอีสานบ้านเฮาก็สิพากันเฮ็ดข้าวสากครับ เพื่อที่จะเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับพาพี่พาน้องมาสืบมาสานประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆครับผมก็ <coughs> ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับสวัสดีครับ นี่ครับ เอาห่อมาก็จะได้จังซี่ครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาไปลงวัดครับพี่น้อง เอาไปยายแล้วครับบัดนั้นช่วงเพลครับ ทางนี้ครับ ประเพณีทางสารคามครับผมทางวาปีเพิ่นจะเอาลงไปช่วงนั้นครับผมช่วงเพล